สวัสดีครับผมช่างเปรมนะครับวันนี้ผมมีเครื่องเป็น Macbook Pro นะครับตัวนี้เป็นโมเดล A1708 นะครับตัวนี้จะไม่มี Touch Bar นะครับเครื่องปี 2016 และ 17 นะครับอยู่ประมาณนี้ การที่มานะครับเครื่องก็คือเปิดหน้าจอได้แค่ 45 องศาแบบนี้นะครับพอเวลาเราเขาให้แง้มเปิดสุดเนี่ย ตัว backlight ก็จะแสงก็จะลอดมาข้างล่างเป็นดวงๆแล้วก็พอเปิดมากๆไปก็ จอจะดับนะครับจอจะไม่ติดเลยนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยกด Caps Lock ไฟก็ยังขึ้นดูนะครับอาการนี้ส่วนมากนะครับเป็นที่ตัวแพ backlight นะครับก็คือเป็นแพเส้นนี้นะครับ เป็นอาการประจำรุ่นของเครื่องปี 16 ปี 17 นะครับ ทั้ง 13 และ 15 นิ้วเลยนะครับ ก็แก้ไขนะครับด้วยการตัดเปลี่ยนเฉพาะหัวนะครับ สายแพรโดยที่ไม่ต้องแกะจอนะครับ ก็ สังเกตเวลาเราเปิดสุดเนี่ยตัวหน้าจอจะดึงแพรลงมาแล้วก็ backlight จะมีรอยหักอย่างนี้นะครับ ตัว แสง backlight ก็เลยไปไม่ถึงจอนะครับ ก็ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยเครื่องกลับมาเปิดติดใช้งานได้นะครับ พับเปิดปิดก็ไม่มีอาการดับแล้วตัวนี้จบงานนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องนะครับ MacBook อาการจอไม่ติดสามารถส่งมาให้พวกเราดูแลให้ได้นะครับผม